นี่จ้ะทุกคนเราจะออกจากร้าน เปโกะเปโกะนะฮะออกมาตรงนี้จะเป็นวัดเดี๋ยวจะพาไปมุมนู้นนะจะเห็นว่าสวยมากมานั่งกินกาแฟวิวสวยๆตรงแถวถนนอู่ทองไม่ไกลจากหัวรอวัดราชประดิษฐ์ตรงนี้จะมีวัดขุนแสนวัดประสาทไปทางนี้นะฮะแล้วก็เดินไปก็จะเป็นตลาดพ่อพรหมจ้านะครับเป็นตลาดหัวรอที่แบบกลางคืนจะมีอาหารอร่อยมานั่งชิลกินกาแฟกันตรงนี้ได้เลยแอร์เย็นฉ่ำมากนะฮะ จะมีงานฤดูหนาวในช่วงวันที่เก้าถึงสิบแปดแล้วนะฮะทุกคนเตรียมตัวได้เลยนะฮะที่จะมาบุกอยุธยากันนะพวกเรานี้บรรยากาศสดๆเลยนะฮะหน้าร้านโปเปโกะเปโกะเราชอบเรียกชื่อปิดจังเลยเปโกะเปโกะเขาบอกว่าเป็นเสียงร้องเจาะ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 เดี๋ยวเราพาไปดูวัดตรงนี้กันสดๆเลยนะฮะบทไม่ต้องจะเป็นช่องของพวกเราเองฝากติดตามด้วยเห็นไหมทุกคนจะเป็นสี่แยกเนี่ยเปโกะจะอยู่ตรงนี้จ้ะโปเกะโปเกะนะฮะชอบเรียกผิดเปโกะเปโกะนะฮะเปโกะเปโกะอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะเดินมาตรงนี้จะเป็นมุมที่สวยมากจะเห็นวัด วัดหนึ่งที่อยู่ขวามือวัดซ้ายมือนี่คือวัดราชประดิษฐ์แล้วก็ตรงนู้นเป็นวัดราชบพิตรอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเดินตรงไปมาเที่ยวต้องเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักเดินทางอ๋อต้องเป็นนักเดินทางสิเนาะต้องเดินชมเมืองแล้วก็ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนี่นอนแบบสบายๆเกินนะฮะก็จะไม่ได้รสชาติสัมผัสที่จะได้แตะพื้นแผ่นดินเดินไปมากินกาแฟที่ร้านโปเกะโปเกะใช่ไหมเรียกถูกก็ยังเนี่ยวัดนี้สวยมากชื่อวัดสุวรรณาวาสครับทุกคน มุมนี้จะสวยมากเห็นไหมกลับกล้องมาก็จะมีร้าน โปเกะโปเกะตรงนั้นเลยทุกคนจ้ะตรงไปนี้ก็เป็นวัดแม่นางปลื้มนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้มุมนี้สวยมากทุกคน นะครับ อยุธยามากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนี่วัดราชประดิษฐ์จะอยู่ซ้ายมือ นี่ครับมุมนี้สวยมากมุมตรงนี้เลยทุกคนเดินจากร้านไม่ไกลร้านโปเกะโปเกะไม่ไกลนี่ครับชอบมุมนี้มากเลย นี่ไงประตูวัดราชประดิษฐ์กับวัดสุวรรณาวาสนะฮะทุกคน ตรงนี้สวย นี่โฆษณากันแล้วที่จะมีงานฤดูหนาวกรุงเก่า ฤดูหนาวกรุงเก่าเก้าถึงสิบแปดนะฮะนี่จ้าสวยงามมากทุกคน เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวเดินไปร้านโปเกะโปเกะกันนะฮะ เห็นไหมไม่ไกลนะฮะจากร้านกาแฟโปเกะโปเกะแล้วก็เดินไปหัวรอตรงก็จะมีข้าวขาหมูข้าวมันไก่มีชื่อซาลาเปาอาม่าชื่อดังนะฮะทุกคน นะครับ นี่ครับเดินสัมผัสบรรยากาศวัดสุวรรณาวาสอยู่ซ้ายมือนะครับทุกคน นี ส่วนขวามือเป็นวัดราชประดิษฐ์ส่วนข้างหน้าสี่แยกนะฮะถนนอู่ทอง ไม่ไกลจากหัวรอนะฮะตลาดหัวรอก็จะเป็นร้านกาแฟจ้ะเดี๋ยวเราไปเอากาแฟ นะฮะพอเมื่อกี้เราออกมามาเอ่อออนไลน์ทั้งทีเราก็ต้องมีพักมีเบรกนะฮะกินกาแฟเย็นๆมีทั้งชานมเย็นชามัทฉะ นะครับทุกคน นี่ครับจะมี วัดมงคลบพิตรก็ไปเมื่อกี้จากด้านหลังเรานี่เองนะฮะนี่ครับวัดมงคลบพิตรเดินไปวัดพระศรีสรรเพชญอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะ นี่ครับร้านกาแฟ โบเกะโบเกะ นี่ครับ ทางนี้ไปหัวรอนะครับทุกคน หัวรอ วัดแม่นางปลื้มนะฮะล้อไปทางนั้นเลยไอ้ตอนนั้นศาลาวัดอะไรนะเห็นใกล้ๆน่ะน่าไปจังเลยมันวัดอะไรวัดแม่นางปลื้มเลยไหม นะครับ รถตุ๊กๆจะเป็นแบบรถกบนะฮะเห็นไหมครับนี่ นี่จ้ะ นะครับ เนี่ยวัดอะไรอ่ะทุกคน นี่ครับเปโกะเปโกะ